สวัสดีครับ พบกับช่อง King James Channel ที่จะมาวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ก่อนเกมทุกวัน โดยพรุ่งนี้มีบาส NBA ลงแข่งทั้งหมด 8 คู่ จะยก 3 คู่ที่น่าสนใจ จะมีคู่ไหนบ้าง ไป คู่แรกที่จะหยิบมาวิเคราะห์ New Orleans Pelicans เปิดบ้านพบ Houston Rockets เวลา 8 โมง Houston Rockets เกมล่าสุด ชนะ Portland Trail Blazers แบบหวาดเสียวคนดู 104-101 ตัวหลักอย่างจอห์นวอลฟอร์มดูลงตัวขึ้นมาก ความเร็วยังคงจี๊ดจ๊าด และวิกเตอร์ ออลาดิโปที่เริ่มเล่นเข้ากับทีมได้มากขึ้น เซนเตอร์อีกคนที่ฟอร์มโดดเด่นอย่างคริสวูดกดไป 22 คะแนน 12 รีบาวด์แต่ถ้าเพื่อนๆได้ดูเกมจะเห็นว่า PJ Tucker แม้จะมีแค่ 2 แต้ม แต่แกเล่นเกมรับดีมาก ทั้งสวิตช์ตัวประกบ หรือการที่ต้องมาปิดผู้เล่นตัวใหญ่อย่าง Enes Kanter เซนเตอร์ของทีมพอร์ตแลนด์ก็ทำได้ดีมากเช่นกัน แต่เซนเตอร์ของผู้มาเยือนไซออนวิลเลียมสันและสเตเฟนอดัมของทีม New Orleans Pelicans ดูแล้วน่าจะงานหนักอยู่ครับ ไม่ใช่แค่วงในที่ฮิวสตันต้องระแวง วงนอกของ New Orleans Pelicans ก็น่ากลัวเช่นกัน ทั้งลอนโซบอล เอริกเบลสโซ และแบรนดอนอินแกรม เกมล่าสุด ดับซ่าพญากวาง Milwaukee Bucks ด้วยสกอร์ 131-126 ซึ่งลอนโซบอลหลังจากมีข่าวการเทรด ฟอร์มแกก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเกมนี้มองว่า Houston Rockets มีความหวือหวากว่า ด้วยชื่อชั้นตัวผู้เล่น และดีกรีออลสตาร์โดยเฉพาะแต้มตัดสินของเกม เกมนี้ขอเชียร์ Houston Rockets ครับ และต่อกันด้วยบทวิเคราะห์คู่ที่ 2 พญากวาง Milwaukee Bucks ไปเยือนรังผึ้ง Charlotte Hornets เวลา 8 โมง เจ้าบ้าน Charlotte Hornets ผลงานขึ้นๆลงๆ ชนะบ้างแพ้บ้าง เกมล่าสุดชนะอินเดียนาเพเซอร์ไปแบบฉิวเฉียด 108-105 เกมนี้ Hornets มีการกระจายแต้มที่ดี และยิง field goal เปอร์เซ็นต์ได้ดีกว่าทั้ง 2 และ 3 คะแนน ความพร้อมของทีมไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บ พร้อมลงสนามช่วยทีมทุกคน ผู้มาเยือน Milwaukee Bucks ล่าสุดแพ้ New Orleans Pelicans ไปแบบสุดช็อก แม้จะได้ยานิส อันเททูคุมโปกดไปถึง 38 คะแนนและ 11 รีบาวด์แต่สาเหตุหลักที่แพ้น่าจะเกิดจากมือปืนประจำทีมคริส มิดเดิลตันที่วันนี้ฟอร์มบอดสนิท field goal เปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีนัก ยิง 17 ลง 6 ลูก หรือคิดเป็น 35.3% 3 คะแนนยิง 6 ลงแค่ 1 ลูก คิดเป็น 16.7% เท่านั้น โดยเกมนี้มองว่าทั้ง Hornets และ Bucks ลงแข่งขัน 2 วันติด น่าจะมีการ rotation นักกีฬา และเป็นทัพสำรองของ Milwaukee Bucks ที่ดูดีกว่า เกมนี้ขอไว้ใจ Bucks อีกสักเกม ขอเชียร์ Milwaukee Bucks ครับ และมาพบกับคู่ไฮไลท์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ Golden State Warriors เปิด Oracle Stadium รับการมาเยือนของ Detroit Pistons เวลา 10 โมงตรง Golden State Warriors เพิ่งแพ้ Phoenix Suns แบบหมดทางสู้ด้วยสกอร์ 114-93 แม้ว่าวันนี้สตีเฟน เคอรีผลงานจะค่อนข้างดี ทำ 27 แต้มด้วยความแม่นระดับ 50% แต่เพื่อนร่วมทีมอย่างเคลลี่ อูเบ จูเนียร์ที่ฟอร์มต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ยิง 11 ลูก ลงแค่ 1 ลูก 3 คะแนนยิงไป 5 ลูก แม่งไม่ลงสักลูก ส่วนแอนดรูว์ วิกกินส์ผลงานตามมาตรฐาน ผู้มาเยือน Detroit Pistons เกมล่าสุดชนะ LA Lakers มาแบบสุดช็อก ด้วยคะแนน 107-92 ได้เบลค กริฟฟินที่วันนี้ฟอร์มดีสุดๆ ยิงลง 50% ทั้ง 2 และ 3 คะแนน และได้เมสัน พลัมลีที่ฟอร์มเด่น เจาะวงในเลเกอร์สที่ไร้แอนโทนี เดวิสแบบไม่ให้พักหายใจ โดยเกมนี้มองว่าถึงแม้ Detroit Pistons จะได้ความมั่นใจจากการที่ชนะ LA Lakers แต่ด้วยผลงานที่ยังไม่คงที่ เลยมองว่า Golden State Warriors มีการทำคะแนนที่หลากหลายกว่ามาก เพราะฉะนั้นเกมนี้ขอเชียร์สะพานทอง Golden State Warriors ชนะไปครับ และจบกันไปแล้วนะครับ กับบทวิเคราะห์ในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ